สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อ เป็นจังไดพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน ฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้หลุดท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ก็เสียกันหลายคนเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่ม แอดมินหนูน้อยก็ขอโทษทุกทุกท่าน เด่นสามกับสี่วิ่งสี่รูดสี่สามกับสี่มาอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าบ่มีคู่จับนะคะเนาะเลขในตารางบ่มีคู่จับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เบิ่งไปก่อนท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อวานนี้หลุดนะคะเนาะ ฮานอยมัดรวมมันจะมีสองใบท่านผู้ชม แอดมินก็บอกอยู่ในคลิปท่านผู้ชม บอกในคลิปอยู่ แล้วก็บอกในกลุ่มอยู่ มันเป็นคนละสูตร มันบ่แม่นชุดกันเด้ท่านผู้ชมฮานอยชุดเนี่ย ชุดหกหางเนี่ยมันบ่แม่นชุดกัน แอดมินก็บอกอยู่ว่าให้เลือกเอา ชุดใดชุดหนึ่งอย่าหลายใจ สูตรนี้มันเข้าดี สูตรสายมือเนี่ยท่านผู้ชม สูตรหกหางเนี่ย สถิติมันเข้าดี ได้แล้วก็คือหยุด ท่านใดมักหกหางก็เลือกเอาชุดหกหางท่านผู้ชม ท่านใดมักชุดเต็มก็เลือกเอาชุดเต็มท่านผู้ชม ชุดหกหางเนี่ยได้แล้วคือหยุด ชุดเต็มคือกันได้แล้วคือหยุด แต่ว่าชุดเต็มเปอร์เซ็นต์มาสองสามรอบ แล้วก็เด้งบนเด้งล่างบ่อยคือกันนะคะเนาะ แต่ว่าสูตรหกหางนี่มาได้สองรอบคือกันท่านผู้ชม แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็น้อย ได้แล้วก็คือหยุดเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยบ่แม่นเฮ็ดให้ชุดกันได้ท่านผู้ชม เป็นคนละชุดคนละสูตรเลย เลขเป็นคนละสูตรบ่แม่นว่าเฮ็ดมากันไว้ได้ท่านผู้ชม มันเข้าดีคือกันสูตรนี่ก็ให้เบิ่งสถิติเนาะค่ะเนาะ มันก็มีเข้าแน่หลุดแน่ที่วางมา เปอร์เซ็นต์มันเข้าเด้ท่านผู้ชมก็แค่หกหางได้แล้วก็คือหยุดเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ชุดนี้มันหลุด อีพ่ออีแม่ในกลุ่มเพิ่นก็จมเนาะค่ะเนาะ หลายท่านเพิ่นก็จม จังใดมื้อนี้ก็จอบซ่อมไปก่อนเด้อค่ะเด้อ จอบซ่อมไปก่อนก็ได้ แนวทางรถแอดมินหน่อยก็ว่างคือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม ว่างเป็นสถิติเบิ่งเนาะค่ะเนาะอ่ะท่านใดถือชุดนี้เมื่อวานก็ดีใจนำท่านผู้ชม แปดศูนย์ฮานอยรอบปกติเนาะค่ะเนาะ ถ้าได้แล้วก็ต้องหยุดเลยเด้อค่ะเด้อบ่ต้องไปต่อ วี ไอ พี ก็มาศูนย์แปดท่านผู้ชม แต่ว่าได้แล้วให้หยุดทันทีบ่ต้องไปต่อท่านผู้ชม สูตรหกหางเนี่ยอ่ะสำหรับคลิปนี้กลับมาเบิงมาตามกันต่อเนาะค่ะเนาะ มักกะจัดขัดกะผ่านท่านผู้ชม เลขหลุดก็ให้กำลังใจคนเฮ็ดเลขเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็บ่อยากให้หลุดดอกท่านผู้ชม เพราะว่าสูตรนี้แอดมินหนูน้อยก็วางมาห้าปีกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ มันก็มีเขาแน่หลุดแน่นั่นล่ะท่านผู้ชม ทุกคลิปทุกวิดีโอแอดมินหนูน้อยย้ำตลอดเด้อค่ะเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุน กะ เบิ่งดีๆ พิจารณาดีๆเนาะค่ะเนาะถ้าบ่อยากเอาเบิดกับให้เบิ่งเลขเด่นเด่นสองตัวที่แอดมินดึงออกมานะท่านผู้ชม มันก็เข้าแถบหลุดเลขเด่น เนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อเลขหลุดก็ให้กำลังใจคนเฮ็ดเลขแน่เด้อท่านผู้ชม ยามเข้าก็ดีใจเนาะค่ะเนาะยามหลุดก็ให้กำลังใจกัน ถ้าเป็นแบบนี้ก็บ่อยากว่างเด้ท่านผู้ชม ยามเลขเข้าก็ดีใจชื่นชมนะคะเนาะพอเลขหลุดมากอะมาจมว่าเฮาให้เลขหลายจังซั่นจังซี่ สองชุดที่วางลงไป แอดมินก็บอกอยู่ว่า ให้เลือกเอา ชุดใดชุดหนึ่งอย่าโลภมาก บ่ต้องเสียดายบ่ต้องรักพี่เสียดายน้อง มือหลุดมันก็หลุดมือเข้ามันก็เข้า แต่ว่าเข้าหลายก็หลุด ก็ยังบอกอยู่ว่าได้แล้วคือหยุดอย่าไปต่อ อ่ะสำหรับคลิปนี้มาตามกันต่อนะคะเนาะมากระจัดขัดกระพานเด้อท่านผู้ชม พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่จะเข้ากลุ่ม ลืมเอิ่นอีพ่ออีแม่เข้ากลุ่มท่านผู้ชมแอดมินขอเอิ่นอีพ่ออีแม่เข้ากลุ่มจะเข้าเด้อค่ะเด้อ อ่าคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีทักไลน์มาเด้อค่ะเด้อศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะท่านใดที่ยังบ่ทันได้มีหม่องแทงหม่องซื้อเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแอดมินหนูน้อยวางแนวทางให้ฟรีในกลุ่มพร้อมเด้อค่ะเด้อ วันไหนมีนอยก็วางฮานอยฮานอยมีมีซุมื้ออยู่แล้วท่านผู้ชมวันไหนมีลาวก็วางลาวพัฒนาวันไหนมีไทย ก็วางไทยรัฐบาลไทยนี่ก็บ่ค่อยมีดอกท่านผู้ชมส่วนหลายก็สิเป็นของอาจารย์ท่านอื่นซะมากกว่าแล้วก็สิมีสายด่วนนำเนาะค่ะเนาะสายด่วนงวดนี้ท่านใดที่รอรัฐบาลไทยก็รอในกลุ่มเด้อค่ะเด้อบ่ได้วางในช่อง YouTube อยู่แล้วท่านผู้ชมสายด่วนมากเกือบเที่ยงเลย เขารอในกลุ่มท่านผู้ชมสายด่วนค่อนข้างแม่นเด้อค่ะเด้องวดเบิ่งหันกะ สามศูนย์ สี่ศูนย์ สองคู่ก็เข้าไปที่สี่ศูนย์อยู่นะคะแต่ว่ามันมีสองสายด่วนคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็หลายใจเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นธรรมดาละท่านผู้ชมแนวทางตัวเลข อ่า ก็อยากให้ถึกทุกคนนั่นละท่านผู้ชมมันก็อยู่ที่ดวงไผดวงมันเนาะค่ะเนาะ เอามาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะ สี่ห้าหนึ่ง สองแปดเก้านะคะเด่นสี่และห้า สิบห้าคู่วินนะคะสี่ห้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้าและแปดเก้านะคะฮานอยมัดร่วมเด้อท่านผู้ชมท่านใดมักกระจัดคัดกระพานท่านผู้ชมทุกอย่างก็คือแนวทางนะคะทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยนำมาวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นกับเบิงสถิติย้อนหลังเด้อท่านผู้ชม เด่นสี่ และห้าวิ่งสี่รูดสี่นะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะสี่หนึ่ง สี่แปดสี่เก้า ห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะสองคู่วัดใจนะคะ สี่เก้าและสี่หนึ่ง อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ ชุดนี้ท่านผู้ชม สายมือนี่ชุดหกหางเนี่ย เป็นคนละชุดท่านผู้ชม บ่แม่นว่าให้กันให้เลือกเอา ให้ให้เป็นโตเลือกไหมท่านผู้ชม กะเบิ่งไปก่อนกะอย่าฟ้าวเล่นไหมท่านผู้ชมแอดมินหน่อยกะว่างมาหลายมือ กะคงสิรู้แล้วว่าทางเลขมันไปจังใดไหมท่านผู้ชม กะเบิ่งเอา ถ้า สิเอาหกคู่นี่ก็เอาแค่หกคู่บ่ต้องเอาสิบห้าคู่ถ้าเอาทั้งสองมันขาดทุนมันไปบ่ไหวท่านผู้ชมมันไปบ่ไหว คันมักชุดนี้หกหางนี่ก็เลือกเอาแค่หกหางอย่าโลภมาก คันมัก สิบห้าคู่วินอยู่แล้วก็บ่ต้องถิ่มอย่าถิ่มอย่าปาเพราะว่า ว่างมาโดนแล้วสถิติมันก็เข้าหลายกว่ารถท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ ต่อมาชุดสามตัวท่านผู้ชมสามตัวยี่สิบคู่เห็นบ่ท่านผู้ชมสามตัวเมื่อวานนี่ บ่มามาเบิ่นคันเฮ็ดคือแอดมินหนูหน่อยว่านั่น มันก็ได้เนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้มาสี่สี่สามเด้ท่านผู้ชม อ่า สามสี่สี่เนาะค่ะเนาะบ่แม่นสี่สี่สามให้จับเบิ้ลหามท่านผู้ชมยี่สิบหางนี่ก็คือตัดออก เพราะว่าเลขมันมาเบิ้ลหามเด้ท่านผู้ชมก็ต้องเฮ็ดจังซั่นเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องดักมันไว้ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อถ่ายคลิปท่านผู้ชม ท่านใดจะสั่งกาแฟยาสีฟันโทรสั่งเด้อค่ะเด้อศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนและขาวชะงม โมโนช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะ ขาวชะงมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก ปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ มาสั่งยาสีฟัน สมุนไพรนำแอดมินหนูหน่อยไปใส่เด้อท่านผู้ชมยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ หลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเด้อท่านผู้ชมใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปหน้าลุยลาวพัฒนากันต่อนะคะเนาะคลิปหน้าพอกันลาวพัฒนาสูตร หนึ่งและสูตรสองแล้วก็เม็ดเดียว ของ พี เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ